ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้คงจะมาพบกมดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของทศชาติหรือที่เรียกกันว่าพระเจ้าสิบชาติในเรื่องของพระมาหาชนกแวว่าก่อนจะขึ้นเรื่องราวของพระมาหาชนกก็ต้องขอกล่าวเหตุกันก่อน ความจริงองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสต์สันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงจัดเรื่องอะไรนี้องค์สมเด็จพระชินสีทรงกระทำเฮขึ้นมาในสมัยเมื่อองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเหตุอนั้นเกิดขึ้นถ้าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายประชุมกัน ปรึกษาคุยกันทั้งเรื่องนั้นองค์สมเด็จประสงทานคิดว่าถ้าเป็นประโยชน์ก็ทรงโปรดเล่าเรื่องในาอาดีตแต่ก็ไปที่น่าเสียดายที่บรรดานักปรา์ทั้งหลายเขียนกันมาลอกจากมาลีแต่แต่ว่ามักจะไปทิ้งความดีในเรื่องนี้เสมยมากก็เป็นการมาเอินอย่างยิ่ง ที่หาหน่าสือที่มีฉบับครบถ้วนไม่ได้เพราะว่าสั่งคนไปซื้อที่ไหนฉบับเก่าๆก็หายไปหมดปรากฏว่าซื้อไม่ได้ <c oughs> ไปซื้อมันได้แต่ฉบับที่เขาลอกเขาเขียนจะมาแล้วแล้วก็ตัดทอนเอาของดีๆทิ้งไป อย่างนี้เป็นที่น่าสิ้นใดพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรยอย่างกับนังสือที่มาเป็นต้นเฉบับมาเล่าเรื่องให้กับบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเขาก็ตัดหน้าตัดหลังท่านจะนนำเอาความจำจริงๆมาใช้ก็เกรงว่าจะบกพร่อง นั้นจะไปหาตน้นฉบับที่เป็นภาษาบาลีก็ไม่แน่ใจนักว่าจะมีที่ไหนเพราะเว,าวลาไม่ค่อจะมีต้องหาเวลาช่องว่างจริงๆที่จะมีโอกาสมาเล่าความเป็นมาในธรรมะให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษทัทชายหญิงได้รับฟังเวลามันก็น้อยเพราะภา,ารกิจภายนอกมันมากทั่นั้นการนำมาเรื่องพระสัชาติมาเล่าแก่บรรดาท่านพุทธบริษทัท เห็นว่าไม่มีการประชุมชาดกบ้างเรื่องบางอย่างขาดตกบกพร่องเรื่องข้างหน้าบ้างก็ขอวระธานอภัยเพราะทางนี้ไปหยิบเอานองสีเขานักปาปดใหม่ๆเทนเมามาเล่าสู่กันฟังดูแล้วก็อึดอัดใจน่าสิ้นดายจริงๆที่บรรดาธนัาปราทันหลายสมัยนี้ ไม่ทราบว่าท่านมีความรู้สึกยังไงทําไมถึงได้ไปตัดไปถอนความจริงในพระบาลีเสียก็ไม่ทราบอาตมาเองก็อยู่ต่างจังหวัดยากที่จะเข้าไปค้นหาหนังสือให้ได้มาทันเพราะเวลาไม่มี mm. ก็เป็นอนุวาสได้เท่าไรเอาเท่านั้นก็นแล้วกันเรื่องราวของพระมหาชนกนี้วันนี้ยังไม่ขึ้นพระมหาชนกก่อน จะเล่าต้นเหตุที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศสสดสาสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงสร้างเหตุต้นคือเหตุต้นมันเกิดขึ้นอ,อย่างนี้ว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระชินสีบรมศสสดสาสัมมาสัพพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ในเวลานั้นเป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง ถึาสาวกขององสมเด็จพระบรมครูท่านหนึง่งท่านองค์นี้เป็นลูกของมหาเศรษฐีมีทรัพย์ประมาณแปดสิบโคตวันหนึ่งพระพุทธเจ้าสเสด็จไปเมืองนั้นท่านเห็นชาวบ้านเขาถือดอกไม้ทกเทียนเครื่องสก,กาวารามิตรเดินกันไปเป็นแถว ท่านมีความสงสัยจึงเข้าไปถามชาวบ,บ้านางหลังเราหลายเหล่านั้นว่าไปทางไหนกันเขาก็บอกว่าจะเข้าไปฟังเทศจากองค์สมเด็จพระทรงทันคือพระพุทธเจา้าว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าถึงเป็นศาสดาเอกในโลกคำว่าศาสดาหมายถึงครูอย่าลืมนะศาสดานี่แปลว่าครู ว่าครูชั้นดีเกิดขึ้นมาแล้วในโลกเราหากันได้ยากแค่นั้นยังได้ตั้งใจไปฟังเทศขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคชายหนุ่มคนนั้นเป็นลูกคนเดียวของมหาเสรษฐีก็อยากจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงพูดแบบไหนทำไมคนยินชอบฟัง ก็จึงได้เดินตามชาวบ้านเข้าไปเมื่อไปแล้วก็ไลพบองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วนั่งอยู่ถ้ำกลางบรรดาพุทธบริษัทมีประสงค์อยู่เบื้องหน้าแต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ทจาทรงประทับอยู่สูงเด่นดูลักษณะอาการท่าทางสวทรงผิวพรรณต่างๆก็น่ารัก สวยจับใจยิ่งกว่านั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศัสดายด่ยงเปล่งฉัพพันรังสีและสมีหกประการโวยพุ่งคือหกสีหกสีพุ่งมาจากโภระรากายคล้ายพระจันทรงกรดเมื่อเขามองดูองค์สมเด็จพระบรมสุขก็เ,ขเกิดความเลื่อมใส กระแสะเสียงที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสั่ดาทรงเปิดขึมาก็ของหวานเพราะจับใจฟังเทศไปฟังเทศไปก็มีความเรื่องใสที่พระพุทธเจ้าเทศถินว่าโลกเป็นทุกข์ชาติพิทุขาความเกิดเป็นทุกข์ชารายพิทุขาความแก่เป็นทุกข์มรณำพิทุขังความตายเป็นทุกข์ การพัดพลาจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ท่างกล่าวว่าบุคคลใดเกิดมาแล้วหนีความแก่ไม่ได้มันจะต้องมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความเป็นคนแก่ไปได้เกิดขึ้นมาแล้วต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นไปได้เกิดขึ้นมาแล้วจะต้องมีความตายเป็นธรรมดา แือวจะต้องพัดพราเจกของรักของชอบใจเป็นธรรมดาไม่มีใครที่เกิดมาในโลกนี้จะล่วงพ้นไปได้แต่ถ้าว่าถ้าบุคคลใดทำกําลังใจตัดอกุศลำมูลสามประการคือโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง ขุดรากเงาความไม่ดีทั้งสามประการนี้ลงทำลายมันเสียท่านผู้น,นั้นจะพ้นทุกข์ต่อไปจะไม่พบกับความแก่ไม่พบกับความป่วยไข้ไม่สบายไม่พบกับความตายไม่พบกับความแพ้แพาแจกของรักของชอบใจแดนที่จะพึงไปเขาเรียกกว่าแดนนิพพาน แดนนั่นเป็นเอกันตะบรมสุขคือมีสุขอย่างเดียวจะหาความทุกข์แม้แต่น้อยหนึ่งก็หาไม่ได้กายกระทบกระทั่งใดๆในที่กำลังใจกำลังกายจะพึงประสบก็ไม่มีมีความเยือกเยน็นมีความสุขทุกอย่างเธอฟังแล้วก็จับใจคิดว่าถ้าอะไรก็ดี เราจะขอบทในสำนักขององค์สมเด็จพระกินสีแต่ถ้าว่าการขอบวทของเธอไม่สมประสงค์เพราะว่าสมเด็จพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าถ้าจะบทเธอมีบิดามารดาไหมเธอก็ตอบว่ามีสมเด็จพระจินสีจึงได้มีพระพุทธดีกาตรัสว่าต้องไปขออนุญาตบิดามารดาเสียก่อน เธอ,อจะิดลาองค์สมเด็จพระชินวร์กลับมาลาพ่อลาแม่ท่านพ่อแม่ก็มีลูกคนเดียวก็เลยไม่ยอมให้ลาไม่ยอมให้บวชเธอเสียใจจินแน่นอนไม่กินข้าวคล้ายๆกับท่านพระรัฐบาลตามที่กล่าวมาแล้ว ต่อมาบิดามันดาอดทนทนไม่ไหวกรเรียงว่าลูกชายจะยตายก็อนุญาตให้บวชเมื่อบวชแล้วท่านก็นไปเข้าไปหาม่อพ่อ,พ,อพ่อแม่อนุญาตแล้วก็เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบพิตรแล้วขอบรรบัชาอุปสมบทสมเด็จพระบรมสุขก็ทรงมีพระพุทธดีกาตรัดว่าเอหิพิโข เึงแปรเป็นใจความว่าเจ้าจงเป็นพิสุมาเถิดเพียงเท่านี้ก็มีผ้าไตรจีวรสำเร็จพระเดริตลอยมาจากอากาศผสมโถมตัวของเธอตอนนี้เขาบัรดาท่านบริษัทโปรดเข้าใจว่าผ้าไตรจีวรที่จะลอยมาได้นี้องค์สมเด็จพระจินสีจะต้องทราบตดยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าคนคนนั้นในการก่อนโน้นเคยถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนาหรือเปล่าถ้าเขาไม่เคยถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ทรงตัดคำนี้ถ้าตัดแล้วก็จะปรากฏว่าไม่มีผ้ามาในเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงทราบ ว่าเขาเคยบำเพ็ญกุศลมาในชาติก่อนดีมากทุกประการแม้แต่ผ้าไตรจีวรก็ถวายไว้กับประสงค์ในพระพุทธศาสนาสมเด็จพระบรมศาสดา,าจึงทรงตรัสว่าเอหิภิกขุซึ่แปลว่าเจ้าจงเป็นพิสุมเาเถิดผ้าไตรจีวรที่สําเร็จปณิรพร,พราาใช้ความดีที่เขาทำไว้ในการก่อน ไม่ใช่พระพุทธเจา้าแสดงฤทธิ์สงเด็ดล,ลอยมาสงกายกลายเป็นพระเมื่อเป็นพระแล้วก็ขอเรียนพระกรรมฐานจากองค์สมเด็จพระิชิตมานพอสมควรแล้วก็ลาไปจำบรรษาในป่าขณะที่เข้าไปจำบรรษาในป่าปรากฏว่าในเวลานั้นท่านยังไม่ได้พระอรหัตผล ต่อมาอยู่ภายหลังข้างบ้านพ่อแม่เป็นคนแก่ท่านเป็นคนหนุ่มไม่มีใครควบคุมทรัพย์คนเที่ยวกู้นี่ยืมสินไปเขาก็โกงท่านถ้าทาสหญิงชายในบ้านมันก็ลักมันก็ขโมยของนายที่สุดสองเท่าผู้เป็นบินดามารดาถึงกับความยากจน จนเกินกว่าคนจนคือต้องกลายเป็นขอทานทรัพย์สินก็หมดอันล้างผลานกันหมดให้ชาวบ้านมาโกสินยืมสินก็โกงไอ้หลูกไอ้เอ็นเลวคนรับใช้ในบ้านมันก็ขโมอยไอ้คนขออ้างนอกขโมยขโมยไปขโมอยมาท่านไม่มีอะไรจะก,กินท่านก็ต้องขายบ้านกินขายที่ดินกินกินแล้วก็หมด ขายมาได้เท่าไรแมันก็ขโมยไปเท่านั้นเป็นอันว่าต้งสอนท่านก็ต้องกลายเป็นขอทานพระวิสุโธนั้นเม่อ,อยู่ในป่าถ้ามีพระอะไรไปใหม่ๆท่านมมกจะถามว่าท่านมาจากเมืองไหนถ้าก็บอกว่ามาจากเมืองเดียวกันก็ถามว่าท่านมหาเศรษฐีคนนั้นคนนี้ท่านรู้จักไหมแต่ก็ไม่อยากบอกว่าเป็นโยม พระที่ไปใหม่ก็บอกว่ารู้จักแต่เวลานี้ไม่ได้เป็นเศรษฐีเสียแล้วเพราะปรากฏว่าลูกชายลูกชายลูกแก้วออกบทปรากฏว,ว,ว่าบินดามันดาถูกโกงกลายเป็นคนยากจนถึงกับขอทานดังนั้นเมื่อบรรดาเมื่อเวลาออกพรรษาท่านกลับมาก็ตั้งใจไปเยี่ยมบินดามันดาก่อน ไปเห็นวิดาละมันดาคือโยมทั้งสองถือกระเบื้องแตกๆนั่งอยู่ข้างฝาชาวบ้านเขาพิงขอทานท่านยิงเข้าไปใกล้ถามวินดามาันดาว่าจำโลกได้ไหมวิดามันดาเห็นเข้าก็จำได้ร้องไห้พันนายถึงความทุกข์ที่ลูกไม่อยูแล้ต้องกลายเป็นคนจน แต่ใส่ท่านเป็นคนที่ประกอบไปด้วยความกตัญญูรู้คุณตวิดามานดันดายังได้พาวิดามานดันดาไปที่ว่างแห่งหนึ่งเอาไม้ในป่ามาทำกระท่อมน้อยๆต่อจากนั้นไปท่านไปบินทรบาตมาได้ท่านก็เอาข้าวให้วิดามานดันดากินก่อนเหลือเท่าไรก็ฉันเท่านั้น ผ้าของพ่อของแม่ขาดท่านก็เปลี่ยนเอาผ้าของท่านเปลี่ยนให้ทำลายสีเส้จแล้วก็ให้ท่านนุ่งท่านคมก็ผ้าคลาย,าย,ายก็มีดาบันดามาเย็บมาปะทาไปสบงจีวรทําอยู่อย่างนี้อาหารที่ท่านได้มานั้นพอกินบ้างไม่พอบ้างหลังจากพ่อแม่ฉันแล้วฉันก็ฉันบริโภคแล้วท่านก็ฉันกาทั้งมีร่างกายสุขผอม ต่อมาบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายปากบ่อนคือไม่ใช่พระอริยเจ้าทราบเข้าก็ไปกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระองค์นั้นเขาประจบชบ้านเอาใจชาวบ้านเกินไปทําผิดวิสัยของพระบินบ,บาบมาแล้วก็ให้คนแก่สองคนกินก่อนตัวกินทีหลัง ถ้าดีๆได้มาก็ย้อมสีเสื้อใหม่ให้คนแก่นุ่ตัวก็ผ้าเก่าๆมานนุ่มเวลานี้โชกผอมทำผิดระเบียบวินในในพระพุทธศาสนามาองค์สมเด็จพระบรมศาสนดาทรงทราบแต่ความจริงพระพุทธเจ้าไม่ทราบนะไม่มีแต่มันยังไม่มีเหตุองค์สมเด็จพระบรมโลกก็ใช่ก็ไม่ทรงตรัส ทั้งนี้พ่อะไรเพระว่าเห็นว่าเหตุที่พระนั่นทำเป็นเหตุสมควรเมื่อมีคนมาฟ้องเรียกว่ามีโจทเมื่อมีโจทตุลาการก็ต้องเรียกจำเลยมาสอบสวนจึงให้ตามพระองค์นั้นมาองค์สมเด็จพระรัมศสัสันดาหเห็นพระองค์นั้นมาเฝ้าแล้วสมเด็จพระบาทีิพแก้วจึงได้ทรงจัด ว่าพิโขโดก่อรพิสุตามคำฟ้องเขาถือเขาหาว่าเธอไปจบคนแก่บินดบบาบมาแล้วให้คนแก่กินก่อนถ้าเธอก็ฉันที่หลังได้ผ้าใหม่มาก็ทำลายสีให้คนแก่นุ่งเอาผ้าเก่ามานุนุ่งเอาผ้าเก่าผ้าขาดไปเย็บป,ปะนู่แทนใช่ไหม พระองค์นั้นก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเป็นความจริงพระพุทธจ้าค่าสมเด็จพระบรมัสสันดาจ,จึงได้มีพระพุทธดีกาแั่ว่าพิขโคตาถาคตอยากยะทราบว,ว่าคนสองคนนั้นเป็นใคร ท่านก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส,สันดาว,ว่าคนแก่สองคนนะั้นเป็นบิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าค่ะเดิมทีเป็นมหาเศรษฐีแต่เวลานี้กลายเป็นคนยากจนเพราะว่าข้าพระพุทธเจ้าลาจากท่านมาหมดเข้าประโยู่ป่าภายหลังก็ถูกโกงจนหมดตัว เวลานี้ไม่มีอะไรจะบริโภคต้องถทเก้าเบื้องขอทานข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าท่านมีความลำบากในฐานะที่เป็นโลกก็ขอแสดงความกตัญญูกตเวทีทรงขอท่านตามมีตามเกิดถึงแม้ว่าตัวจะอดบ้างกินบ้างก็ไม่เป็นไรในใจคิดว่าถ้ามีดามันดามีความสุขสบายเป็นที่พอใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์สมเด็จพระบรมศาส,สดาทรงทราบจึงได้ยกมือขึ้นสาธุการคือพนมมือทั้งสองขึ้นแล้ยกประหัตประหัตหรือพระมือก็เหมือนกันว่าสาธุสาธุเธอทำดีแล้วพระองค์สมเด็จพระบรมทิพแก้วกล่าวว่าเธอปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบมีความกตัญญูรู้คนคนประเภทนี้เป็นคนหาได้ยาก พระองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาาเจ้าก็ทรงตรัสเป็นพระพุทธภาษิตว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญโูกะตะเวทิตาบุคคลใดรู้อุปการะคนที่ท่านทำกับเราแล้วสนองคนท่านเลวกล่าวว่าคนนั้นเป็นคนดีทำให้จิตใจของเขานั้นดีขึ้นมามากแล้วองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาาเจ้าก็ทรงตรัส ว่าพิกเวดูก่อนพิสุธทธิ์สายการที่บินาบาตมันแล้วนำข้าวให้วิดามานดากินก่อนก็ดีเพราะว่าบิดามานดาไม่มีผ้านุ่งผ้าห่มก็ดีเราให้ท่านกินก่อนแล้วให้ท่านใช้อย่างนี้ไม่เชื่อว่าเป็นการทำลายศรัทธาไทยเสียไปต่ท้าคดขอยกย่องคนประเภทนี้ใส้ว่าเป็นคนดี ทำมาพระองค์นั้นชื่นบานไปมากหลังจะองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าชมเชยแล้วองค์สมเด็จพระบาทฑิตแก้วจึงในสทรงตรัจว่าเธอทําดีแล้วเธอทําถูกแล้วขอเล่าไว้สักนิดหนึ่งว่าต่อมารรมพระองค์นั้นมีความมีธรมรมปีติก็ได้อานาตผลแต่ก่อนที่จะได้อานาตผลในวันนั้นเององค์สมเด็จพระทศพล ก็ทรงตัสว่าเธอทำเช่นเดียวกับในสมัยที่ตถาคตเป็นสุวรรณสามเนะี่ยขอโทษนะเรื่องนี้เล่าผิดไปสเสียแล้วบรรดาเทพุพธบริษัทความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องของสุวรรณสามแต่ไม่ใช่เรื่องของมหาชนกแต่ก็ไม่เป็นไรเรื่องความกระตันญูรู้คนนี้เป็นความดีแม่แต่พระมหาชนกนี้ก็คล้ายเคีึงกัน ฉะนั้นต้นเรื่องนี้เป็นต้นเรื่องของสวรรณสามแต่มาเปิดหนังสือผิดไปให้คำว่าเปิดหนังสือผิดไม่ไม่ทันเปิดเล่าเรื่องไปเสร็จแล้วพอามองดูเรื่องที่เขายกให้มากลายเป็นเรื่องพระมหาชนกไปแต่ก็ไม่เป็นไรพระมหาชนกนี้ก็เป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวทีเหมือนกัน แต่ไปจบเรื่องนี้แล้วนั้นองค์สมเด็จระสงท่านก็เล่าเรื่องสุวรรณสามแต่วันนี้ไม่ใช่เรื่องสุวรรณสามใช่แล้วเขาต้องสื้อมาส่งให้เขาบอกว่าเรื่องมหาชนกแต่ก็ไม่เป็นไรมหาชนกก็เป็นคนความดีมีความกตัญญูกตเวทีฉะนั้นต่อที่นี้ไปอาตมาก,ก็จะนำเรื่องพระมหาชนก มาเล่าต่อไปซึ่งเวลาเลยหกนาทีเรื่อความมีอยอู่ว่าในอดีตการที่ลงมาแล้วมีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งนามว่าพระมหาชนกสเสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองมิถิลามหานครเพื่อมามหาชนกองค์นี้เป็นปู่พระมหาชนกที่จะเล่าต่อไปนี้ขอทราบไปด้วย เท้าเธอมีพระราชโอรสสองพระองค์องค์หนึ่งนาว่าอริธะชนกอีกองค์หนึ่งมีพระนามว่าโอราชนกจำให้ดีนะพระมหาชนกผู้เป็นปู่ของพระมหาชนกที่จะเล่าให้ฟังมีลูกชายอยู่สองคนคนพี่ชื่อว่าอริธะช,ชนก และคนน้องมีนามว่าโปลาชนกพระองค์ได้ทรงตั้งอริธาชนกผู้พี่ให้ตั้งอยู่ในตำแหน่งมหาอุปร,ราชและก็ให้ท่านโปราชนกตั้งอยู่ในตำแหน่งเสนาบดีอุปร,ราชก็คือรัชถายาตที่จะเป็นพระราชาต่อไปต่อมาเมื่อเท่าเธอสวรรคตแล้ว อุปราชได้ขึ้นครองแผ่นดินสเสวยราชสมบัติแทนและได้ตั้งเจ้าโพรลันกผู้เป็นน้องชายให้เป็นมหาอุปราชในเมื่อในขณะเมื่อเจ้าอริธาชนกเป็นมหาอุปราชอยู่ก่อนนั้นแล้วรู้สึกว่าเป็นคนทรงความยุติธรรมดี แต่เมื่อได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินคือมีความเป็นใหญ่มีอำนาจเต็มที่เมื่อมีอำนาจเต็มที่ขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่าเป็นธรรมดาของคนที่มีอำนาจจะต้องมีคนประจบประแจงมากนะแค่ว่าอย่างนี้เปิดหนังสือไม่ทันเมื่อได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก,กลายเป็นพระราชาโหเบา ความจริงหูเบาในดีนะสำคัญหูหนักถ้าหูเบาเนี่ก็แปลว่าไม่รับเรื่องไร่เรื่องราวของใครใครจะมาประจบใปแจงฉันไม่รับฟังเมื่อไม่รับเก็บไว้ใช้เหตุใช้ผลเป็นสำคัญอย่างนี้เรียกว่าหูเบามาถึงจะถูกไอ้คนฟัรับฟังคำไะจบไปแจงสออพลาคนอื่นแล้วก็รับมาเก็บเอาไว้ แล้วเชื่อถือโดยไร่เหตุในผลนี่คนเรียกว่าหูหนักเพราหูไม่เก็บของพอจะพูดต่อไปเลยเวลามันน้อยเลยสองสามนาทีไปไม่ถึงไหนเพราะเล่าพลาดไปตอนต้นเป็นกลายเป็นคนหูเบาฟังถ้อยคำของคนประจบสอพอเพราะว่าตามธรรมดาคนประจบสอพรอนั้นจะต้องหาเรื่องฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้อยู่เสมอ เพื่ตอตนไม่ทํางานก็อยากเก็นได้ความชอบในการได้รับความชอบโดยไม่ต้องทํางานนั้นมันเป็นวิธีที่ง่ายทีสุดคือเหยียบบ่าคนอื่นขึ้นไปนั่งนั่งแป้นแทนเหยียบบ่าคนอื่นให้จมมาแล้วแล้วตนก็นั่งแทนแทนให้เรื่องนี้มันเยอะนะั่นท่านพุทธบริษัท เรื่องการประจบสอบพรนี่แม่มันมีอยู่หลายสมัยแล้วก็มีอยู่ทุกสมัยบางสมัยก็ประจบเป็นขั้นว่าคนที่มีอำนาจนั่งนั่งอยู่เพื่อนร่วมงานในการลุกพวดฝ่ายมันก็กราบให้ถามว่ากราบทําไมบอกเอ๊เห็นแสงพุ่งออกจากกายนี่นี่การพูดบ่อยๆคุณก็หลงได้เหมือนกัน แล้วบางคนบางท่านเท่าที่ทราบมาในโบราณกาลก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาเขียนหนังสือ,อไม่ได้เขียนหนังสือสมัยนี้เขามีหนังสือพิมพ์สมัยนอนไม่มีหนังสือพิมพ์เท่าเด็กคนทนาว่าคนนั้นติคนนี้ไวน้นี่ต้องทําอย่างนั้นนั่นต้องทาอย่างนี้แต่พอตัวได้ดีขึ้นมาแล้วก็ลืมตัว กลับไปสร้างความชั่วทำลายชาติไทยจิบหายวายวอดทำลายมิตรของชาติทำลายทรัพย์สินของชาติจนกระทั่งเงินคงคลังไม่เหลือหลออย่างนี้ก็พอมีเพราะอาศัยรับฟังคำปรรจบซอบพอของคนทางหลายอรบันดาท่านทางหลายเรื่องนี้มันพลาดกันมาตั้งแต่ต้นคิดว่าเขาจะให้คุยกันเรื่องอเรื่องสุวรรณสาม แต่ไปไปมามาเจ้าหน้าที่วานัเสือไว้กลายเป็นมหาชนกก็เลยต้องตกมันไดพลอยโจรสำหรับวันนี้ว่ากันไปมากไม่ได้เพราะหมดเวลาเชีนแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแด่บรรดาแ่่นพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี